เชื่อไหมทุกคน เรามาอยู่ฟินแลนด์เกือบจะ2 ปีแล้ว แต่เราก็ยังไม่ชินกับความเหงาสักทีเลย ทำไมนั่นล่ะคะ เพราะเราเป็นคนเพื่อนน้อย อาศัยอยู่ห่างไกลจากตัวเมือง จึงไม่ค่อยพบเจอผู้คนสักเท่าไหร่ ยิ่งมีวันหยุด9 วันแบบนี้แล้วก็ จะต้องผ่านแต่ละวันไปแบบเหงาๆ ต้องหาอะไรทำไปเรื่อยๆ จะต้องปล่อยตัวไม่ให้ว่าง แล้วก็ลำดับจัดการความคิดของตัวเอง ให้มีอะไรทำ แล้วก็ผ่านมันไปได้ค่ะ การได้ยืนมองหน้าต่าง แล้วได้กินข้าวไปด้วย พอได้หายคิดถึงบ้านเกิดไปได้ บางครั้งก็คิดทบทวนเรื่องราวต่างๆในชีวิต ก็ดีไปอีกแบบนะคะ เงียบสงบไม่วุ่นวาย แต่ก็พยายามบอกตัวเองเสมอว่า เฮ้ย มึงต้องผ่านไปให้ได้นะ มึงเก่งนะ เพราะว่านี่ไม่ใช่บ้านเกิดของตัวเอง มีอะไรหลายๆอย่างที่ต้องทำในชีวิตเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะท้อจะแท้หรือจะสิ้นหวังไม่ได้ มันต้องมีสักวันที่เป็นวันของเรา ตอนนี้ก็พยายามหาหนังสือมาอ่านบ้าง มองดูหนังสือรอบๆ ก็มีแต่ภาษาฟินแลนด์ค่ะทุกคน มันก็ค่อนข้างยากในการใช้ชีวิตนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็พยายามทำความเข้าใจกับภาษาไป สักวันเราก็คงจะเข้าใจ เล่นอินเทอร์เน็ตบ้าง หาแรงบันดาลใจหรือดูวิดีโอเพื่อช่วยคลายเหงาบ้าง และที่สำคัญเลยนะคะ ในแต่ละวันเราก็ต้องหากิจกรรมนอกบ้านทำบ้าง ถึงแม้อากาศจะไม่ค่อยเป็นใจก็ตาม แต่ก็ไม่เป็นไรละค่ะ และนี่ก็คือชีวิตของเราที่อยู่ในฟินแลนด์ ยังไงก็ต้องปรับตัวแล้วก็ผ่านมันไปให้ได้ เป็นกำลังใจให้สาวๆที่อยู่ต่างแดนทุกคนเลยค่ะ ยังไงก็เจอกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ